สวัสดีค่ะสำหรับครัวพอกินได้ บาย Long Tum Do นะคะ วันนี้เราเสนอเมนูบ้านบ้านค่ะ ในช่วงสิ้นเดือนนะคะ มีอะไรในตู้เย็นเราขนออกมาทำเลย นำเสนอในเรื่องของผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ ตอนนี้ปลาดุกเนี่ยนะคะ เราจะใช้เป็นปลาดุกสดก็ได้ หรือปลาดุกทอดกรอบก็ได้ หรือจะเอาไปอบในหม้ออบลมร้อนสำหรับคนที่มีไขมันเยอะไม่ต้องการความมันนะคะ ในเรื่องของปลาดุกเนี่ยนะคะ ทุกคนต้องทราบว่าให้โปรตีนสูงมาก ย่อยง่าย ช่วยบำรุงประสาทบำรุงสมอง แถมบำรุงกระดูกบำรุงเล็บนะป้องกันโรคกระดูกพรุนเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่เป็นโรคกระดูกพรุนนะคะ ควรรับประทานนะคะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของผัดเผ็ดปลาดุกเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยดับกลิ่นคาว นั่นก็คือกระชาย ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขานิยมนำเอากระชายเนี่ยมาคั้นเป็นน้ำ นะผลดีของเขาก็คือกินแล้วเนี่ยดีต่อสมองสรรพคุณของกระชายช่วยบำรุงสมอง ช่วยทำให้เลือดเนี่ยนะเลี้ยงสมองส่วนกลางได้ดีมากเลยนะคะ นะกระชายกินแล้วเนี่ยมันปรับสมดุลนะฮอร์โมนต่างๆในร่างกายโดยเฉพาะของผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นอยากสวยนะคะ ทานกระชาย มันช่วยในเรื่องของอะไรเอ่ยนั่นก็คือลดน้ำหนัก มีวิจัยจากประเทศเกาหลีใต้ ว่ารับประทานกระชายเนี่ยนะวันละ 300-600 มิลลิกรัมรอบเอวและไขมันจะลดลงภายใน 12 สัปดาห์ค่ะเนี่ยเราไม่ใช่เป็นแบบบ้านๆแล้วนะ เราให้ความรู้ละนะคะ และนะสิ่งที่เราขาดไม่ได้นั่นก็คือกระเพรา นะจะเห็นได้ว่าเมนูกะเพราเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันช่วยในการขับลมนะคะ นั่นก็คือเมนูของวันนี้นะคะ เรามาดูต่อเลยนะคะสำหรับวันนี้เรามาดูในการทำเนี่ยนะขอแนะนำว่าน้ำจิ้มเนี่ยนะต้องการให้มันมีรสชาติที่กลมกล่อม หรือเราไม่ต้องมาปรุงในกระทะอีกนะคะ เราก็ต้องปรุงให้พร้อมก่อนมีอะไรบ้างคะอันดับแรกก็มีซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วขาวนะคะ อาจจะใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะน้ำปลาเราไม่ต้อง นั่นก็คือปรุงรสให้เรียบร้อยแล้วก็นำลงไปผัดนะคะ ส่วนพริกแกงง่ายๆเลยค่ะ เราใช้พริกแห้งประมาณ10 เม็ดอันนี้แล้วแต่ปริมาณความชื่นชอบของคนที่จะทานว่าทานรสเผ็ดจัดหรือไม่เผ็ดแล้วก็เพิ่มพริกจินดาแดงประมาณสัก 4-5 เม็ดพร้อมกับกระเทียมประมาณ7 กลีบนะคะและที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำล้างครกเนี่ยค่ะที่เราตำพริกแล้วมาจัดการล้างครกให้เรียบร้อยในการผสม สำหรับเรามาดูวิธีการทำง่ายๆเลยค่ะสำหรับคนที่จะหัดลองทำกับข้าวหรือไม่รู้ว่าเอ๊ะเย็นนี้เราจะทานอะไรดีนะนะคะอันดับแรกเลยเราก็ใส่น้ำมันไปเพียงเล็กน้อยรอให้ น้ำมันร้อนสักหน่อยนะคะเราค่อยใส่พริกที่เราเนี่ยลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ รอสักครู่นะคะ ต่างๆเนี่ยทุกคนลองทำดูได้นะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ทำค่ะ เราลองดูนะคะว่าร้อนหรือยังยังค่ะ เราลองไปใส่นิดนึงก่อน กระทะยังไม่ร้อนนะคะเอาแตะขึ้นไปข้างๆก่อน รอสักครู่ นะคะ อ่ะเมื่อเริ่มร้อนแล้ว เราก็ใส่พริกไปเลยค่ะพริกกระเทียมพริกแห้งนะคะพริกแห้งเนี่ยทำให้มีความหอมนะคะ นะของผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ ต้องจามนะคะ ถ้าไม่จามเนี่ยแสดงว่า มันจะไม่อร่อย แต่คนทำตอนนี้กำลังจะจาม แต่ต้องกั้นเอาไว้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอได้กลิ่นหอมของพริกแล้วนะคะพริกกระเทียมที่เราผัดเนี่ยนะคะ <coughs> เห็นไหมเริ่มฉุนแล้วค่ะ เราก็ใส่น้ำปรุงรสที่เราปรุงไว้เนี่ยนะคะ ลงไปผัดไปเคี่ยวเลยค่ะนะเคี่ยวให้มีความหอมนะคะ นะพอเคี่ยวมีความหอมเสร็จ สิ่งที่สำคัญก็คือน้ำล้างครกนี่แหละค่ะ เติมเข้าไปค่ะ เติมเข้าไป รอให้เดือดสักครู่นะพอเดือดสักครู่เสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องตามก็คือกระชาย นะรอให้น้ำปรุงรสเดือดสักครู่นะคะ ช่วงที่เรารอกระชายใส่กระชายขออนุญาตชิมรสนะคะว่ารสชาติกลมกล่อมแล้วหรือยัง พอดีค่ะโอเค เห็นไหมคะการที่เราปรุงข้างนอกเนี่ยมันทำให้ไม่เสียเวลานะคะพอเดือดแล้วเราใส่กระชายลงไปเลยค่ะคลุกเคล้ากระชายไปผัดเพื่อให้มีความหอมออกมานะคะอย่าลืมว่ากระชายก็มีสรรพคุณเหมือนกันใครอยากลดน้ำหนักทานเลยนะคะ นะเป็นเมนูบ้านๆเป็นสมุนไพรบ้านๆที่ทุกคนปลูกไว้หลังครัวเรือนหรือหลังบ้านนะคะแล้วก็มาหั่นอย่างนี้นะคะรอสักครู่พอเราได้กลิ่นกระชายระเหยขึ้นมาที่จมูกเราเนี่ยเราก็ใส่ นะคะปลาดุกลงไปค่ะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะก่อนที่เราจะใส่ปลาดุกนะ เราก็ใส่กะเพราไปเล็กน้อยเพื่อให้กะเพราเนี่ยมันสลดนะคะทำไมเราถึงใส่ปลาดุกไปครั้งสุดท้ายเพราะว่าเนื่องจากว่าปลาดุกเราเนี่ยได้อบกรอบอยู่แล้วนะพร้อมกับพริกแห้งแต่งเติมเพื่อความสวยงามค่ะนะคะคลุกเคล้าเข้าไปกลิ่นออกแล้วนะคะระหว่างกระชายกับใบกะเพรานะฮะ หอมเชียวค่ะ ทำเองก็ต้องชมเองนะคะลองไปทำดูนะและสิ่งสุดท้ายก็คือก่อนที่เราจะปิดนะถ้าเราอยากให้ปลาดุกกรอบเนี่ยเราก็ใส่ตัวสุดท้ายแล้วก็ให้น้ำนะซอสที่เราปรุงเนี่ยคลุกเคล้าไปกับตัวปลาพร้อมกับปิดไฟได้เลยค่ะเพื่อที่จะให้ปลาดุกนั้นที่เราอบไว้เนี่ยมีความกรอบค่ะนะคะไม่อมน้ำเมนูสำหรับ ผัดเผ็ดปลาดุกกรอบนะคะ ก็น่าทานไหมคะ สำหรับวันนี้เมนูเรา ครัวพอกินได้บาย Long Tum Do นะคะก็ขอจบเมนูวันนี้ครั้งต่อไปถ้าเรามีเมนูอะไรเด็ดๆง่ายๆเราจะมาฝากท่านผู้ชมอีกนะคะ เสร็จแล้วตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ